月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องฮาวาเซียนะคะ ก็เป็นอีกช่องของนัดค่ะ เอาไว้ลงอนิเมะนิยายที่นัดชอบมากที่สุด วันนี้เป็นคลิปของน้องปิง ลูกชายคนโตของแม่โม ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปของน้องปิงกับกงจู่เทาว่าทำไมกงจู่เทาถึงถูกน้องปิงตัดแขนตัดขา แล้วครองวังฮ่วนวาแทน ปิงมีความแค้นอะไรกับกงจู่เทา เริ่มแรกนะคะที่กงจู่เทาได้พบกับน้องปิงเลยก็คือ ที่หุบเขาทางตันในงานชุมนุมเซียน ณ ตอนนั้นปิงมีอายุ 17 ปี หน้าตาโดดเด่นงดงามมาก หลายคนที่อ่านนิยายนะคะ ในนิยายเนี่ย สาวๆคือรุมกรี๊ดน้องมากเลย ใครเป็นเซียนอยู่ตรงนั้น ทุกคนจะได้ยินหมดนะคะว่า สาวๆนั้นกรี๊ดน้องว่ายังไง ซึ่งสาวๆจากสำนักเซียนต่างๆ ชมชอบน้องปิง จนไม่แคร์หน้าตาสำนักตัวเองเลยประมาณว่ากรี๊ดผู้ชายจนลืมพกหน้าสำนักเซียนตัวเอง จนเจ้าสำนักอายเพราะความบ้าผู้ชายกันเลยทีเดียว ตอนที่กงจู่เทาเห็นน้องปิงครั้งแรกมายืนข้างเซินชิงชิว ก็คิดอยู่ตลอดนะคะว่า คล้ายมาก คล้ายกับแม่น้องปิง แม่น้องปิงก็คือซูซี่เหยียนนะคะ ซึ่งสี่สำนักใหญ่ สำนักเซียนเป็นผู้นำก็จะมีชางชิงซาน วัดเจ้าหัว วังห้วนวา อารามเทียนอี ซึ่งในสี่สำนักใหญ่ มีชางชิงซานพลังบำเพ็ญสูงที่สุดในหมู่สำนักเซียน รั้งท้ายที่สุดก็คือวังห้วนวา แต่สำนักนี้ดีนะคะ ดีอย่างเดียวก็คือรวยมาก สายเปย์ดังนั้นงานชุมนุมเซียนที่จัดขึ้นทุกปี จึงมีวัดเจ้าหัว คอยดูแลเขตแดนไม่ให้ปีศาจออกมาเพ่นพ่านข้างนอกได้ ส่วนวังห้วนวา จัดการออกเงิน จัดงานรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็รวยมากเลยเนาะ ไม่มีพลังบำเพ็ญเพียรอะไรสูงส่ง แต่รวยก็ออกเงินจัดงาน ที่พอจะเชิดหน้าโชว์ตาได้ ก็คือกงอีเซียวที่เป็นศิษย์เอกของกงจู่เทา ภายนอกกงจู่เทาดูเป็นผู้ใหญ่ใจดี มีความรู้มากมาย แต่ใครจะรู้ว่าเป็นตาเฒ่าลามก บ้ากาม ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จแล้วได้มา ดังเช่น ครั้งที่ทำกับแม่น้องปิง ก็คือเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากเลย ในครั้งแรกตั้งแต่แรกเลยก็คือซูซี่เหยียน แม่น้องปิงคือว่าที่ผู้ครองวังห้วนวาคนต่อไป ซึ่งครั้งนั้นกงจู่เทาให้แม่น้องปิงสืบเรื่องของเทียนหลางจิน ที่จริงแล้วเทียนหลางจินเป็นองค์รัชทายาทภพมารที่รักสนุกมาก ชอบเที่ยว แล้วในภพมารชนชั้นสูงชนชั้นปกครองก็เลยอยู่แล้ว แต่เทียนหลางจินชอบดูละคร ชอบดูหนังสือโป๊ คืออะไรที่เป็นมนุษย์ก็คือชอบหมด สรุปแล้วเทียนหลางจินก็คือดีนะคะ เทียนหลางจิน ว่าซูซี่เหยียนใจแข็งและเย็นชา เย็นชามาก ซึ่งตัวกงจู่เฒ่ากะจะเคลมแม่น้องปิงอยู่แล้ว แต่ว่ากลายเป็นเทียนหลางจินมีอะไรกับแม่น้องปิง แถมนางก็ท้องแล้วด้วย ท้องแก่มากแล้ว กงจู่เฒ่าให้แม่น้องปิงชักนำเทียนหลางจินมาเพื่อที่จะกักขัง แต่นางไม่ยอมทำตามอาจารย์ของนางนะคะ กงจู่เฒ่าจึงสั่งขังนาง แล้วจึงเข้าไปหานาง ตอนแรกกงจู่เฒ่าจะให้นางทำแท้ง แต่อายุครรภ์เยอะแล้ว เลยเอายาที่เป็นอันตรายต่อเผ่ามารให้นางดื่ม โดยสัญญากับนางว่า ถ้าดื่มแล้วจะปล่อยนางให้ไปหาเทียนหลางจิน แต่กงจู่เฒ่าโกหก เทียนหลางจินถูกขังไว้ใต้บรรพตน้ำค้างขาว ซูเซี่ยเหยียนจึงชักนำยาพิษนี้เข้าสู่ร่างกายตัวเอง นางได้พบกับอูเฉินต้าซือแห่งวัดเจ้าหัว นางขอให้อูเฉินต้าซือปิดบังซือจุนของนาง ห้ามบอกกงจู่เฒ่าว่านางอยู่ไหน นางเดินไปเลือดก็ไหลตามระหว่างขาไป แล้วนางก็คลอดน้องปิง เอาน้องลอยไปตามแม่น้ำรั่ว จนกระทั่งหญิงซักผ้ามาเจอน้องเข้า น้องเลยได้เป็นลูกบุญธรรมของนาง ชีวิตก็กินอยู่ตามข้างถนนนะคะ ก็คือลำบากมาก จนกระทั่งเข้าสู่สำนักเซียน ตอนกราบเซินจิ๋วเป็นซือจุน ก็ถูกเซินจิ๋วหรือเซินจิงชิว เอาชาราดบนหัว แม้ไม่ได้เป็นคนรังแกน้อง แต่ก็สนับสนุนให้หมิงฟานรังแก เพราะไม่ชอบน้องที่น้องสามารถเข้าสู่สำนักเซียนได้ในวัยที่พอเหมาะพอเจาะ ในขณะที่ตัวเองถูกสกุลชิวรังแกเช้าเย็น เมื่อเซินหยวนเข้ามาอยู่ในร่างเซินจิงชิว จึงคิดหาวิธีรอด ในการดีกับน้อง ช่วยน้องทุกอย่าง ถามว่าน้องรักเซินจิงชิวเมื่อไหร่ นัทเคยลงคลิปนะคะว่ากว่าปิงจะเปลี่ยนจากศิษย์มาเป็นสามีเซินจิงชิวได้เนี่ย ก็ต้องใช้เวลากี่ปีผ่านอะไรมาบ้าง ซึ่งปิงคิดไม่ซื่อตั้งแต่น้องอายุ 14 นะคะ ตอนไปปราบมารถลกหนัง ตอนนั้นเซินจิงชิวถูกถอดชุดแล้ว มีเชือกมัดเสียนมัดไว้ แล้วเชือกมันบาดใช่ไหม ผิวเซินชิงชิวขาว พอโดนบาดแล้วมันก็จะเป็นรอยแดงนะคะ ซึ่งปิงเกิดอาการแบบมันสถานอะโดน damage เข้าอย่างจัง หลังจากนั้นมาน้องก็เลยคิดไม่ซื่อตลอดมานะคะ นั่นแหละ กระทั่งวันงานชุมนุมเซียน นัทก็พูดไปแล้วแหละว่า ปิงเป็นศิษย์เอกของเซินชิงชิว และกงจู่เฒ่าเห็นปิง ในงานชุมนุมเซียน แต่แก่นี่ก็คิดอยู่ว่าเหมือนใคร น้องเหมือนใครจะเหมือนใครได้ล่ะ ก็เหมือนแม่น้องนั่นแหละ แต่แก่โรคจิต ซึ่งหลังจากที่เซินชิงชิวถีบน้องปิงลงห้วงอเวจี น้องก็ไปเก็บเลเวลมา2 ปี เก็บกระบี่ชินหมัวขึ้นมา แล้วนางชินหวันเหยีย นางไปเจอปิงบาดเจ็บสาหัสอยู่ริมแม่น้ำรั่ว นางก็พาปิงมาหากงจูเฒ่าที่วังห้วนวา ซึ่งปิงก็อยู่วังห้วนวา ตอนแรกปิงรักษาอาการบาดเจ็บหายแล้ว ปิงว่า จะไม่อยู่หรอก แต่กงจู่เฒ่าพยายามคะยั้นคะยอให้น้องอยู่ ภายในครึ่งปี ถีบกงอีเซียวลงจากศิษย์เอกได้ แต่ว่าปิงไม่ได้กราบกงจู่เฒ่าเป็นอาจารย์นะคะ ถ้ากราบกงจู่เฒ่าเป็นอาจารย์ ตำแหน่งศิษย์เอกคงไม่ใช่กงอีเซียว ซึ่งตอนนั้นเซินจิงชิวบอกในงานชุมนุมเซียนว่าปิงตายไปแล้ว กงจู่เฒ่าพยายามหว่านล้อมน้อง ถามว่าน้องปิงเนี่ยทำไมอยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัส และทำไมเซินชิงชิวบอกว่าตายแล้ว ซึ่งปิงไม่ยอมพูดและไม่ยอมให้ใครแตะเซินชิงชิวเลย หลังจากนั้นกงจู่เฒ่าที่ปลื้มน้องปิงอยู่แล้ว เลยพยายามให้น้องกราบตัวเองเป็นอาจารย์ ปิงก็ไม่ยอมกราบนะ ขนาดดีกว่ากงจู่เฒ่าน้องยังไม่กราบเป็นอาจารย์เลย อย่างมารฝันก็ยังได้เป็นแค่ผู้อาวุโส ซึ่งน้องบอกมารฝันตอนนั้นว่าข้ากราบท่านเป็นอาจารย์ไม่ได้ หากไม่ได้รับการอนุญาตจากเซินชิงชิว ตอนนั้นปิงไม่ได้แค่เรียนเก่งนะ น้องยังเจ้าเล่ห์มากอีกด้วย การที่น้องปิงไม่ยอมกราบกงจู่เฒ่าเป็นอาจารย์ แล้วยังไม่ให้ใครประกาศว่าตัวเองอยู่วังห้วนาวา น้องก็คิดนะคะว่าที่เซินชิงชิวถีบตัวเองลงห้วงอเวจี เพราะตัวเองนั้นเป็นมาร หากตัวเองสามารถควบคุมวังห้วนาวาอยู่บนมรรคาเซียนอย่างถูกต้อง เซินชิงชิวจะยอมรับน้อง กงจู่เฒ่าคิดแค้นมาก เพราะอยากประกาศและเอาน้องเป็นศิษย์ตัวเอง ซึ่งเย่ชิงหยวนไม่เคยเห็นหน้าน้องนะคะ ยังคิดว่าคนที่อยู่กับกงจู่เฒ่าตอนนี้คือกงอีเซียว นั่นไม่ใช่นะ นั่นน้องปิง ซึ่งการที่ตัวเองไม่ได้เป็นอาจารย์ของปิง ทำให้กงจู่เฒ่าคิดแค้นเซินชิงชิวมาก จึงสืบเรื่องของเซินชิงชิวว่าเป็นผู้วิเศษผู้โสมาจากไหนถึงทำให้ปิงไม่ยอมกราบตัวเองเป็นอาจารย์ ซ้ำยังคอยปกป้อง จากนั้นเริ่มวางแผนให้ศิษย์วังห้วนาวาเกลียดเซินชิงชิว รวมถึงชินวานเยียเองด้วย ซึ่งนัดเกลียดนางชินวานเยียมากเลยนะคะ มาบังอาจถามเซินชิงชิวว่าการที่ท่านปล่อยให้เด็กอายุ 15 เสี่ยงสู้กับผู้อาวุโสเผ่ามารที่มีพลังบำเพ็ญสูงกว่า นี่นับเป็นการทรมานศิษย์ไหม นางไม่ได้อยู่ ตรงนั้นนางก็กล้าพูดนะ นาลากหัวมายุ้มหัวมาตบจริงๆ ตบเฉยๆไม่สะใจ นาเอาหน้านางกระแทกกับประตู กงจูเฒ่า นับตั้งแต่ปิงอยู่วังห้วนาวา1 ปี คือรักมากนะคะ ปลื้มปริ่มมาก อยากจะเอาน้องปิงมาแต่งกับกงจูน้อย ลูกสาวตัวเอง จริงๆแล้ววางน้องปิงให้เป็นผู้สืบทอดวังห้วนาวาคนต่อไป แล้วก็จะให้แต่งกับกงจูน้อยด้วย แต่ความเป็นจริงแล้วแต่งกับลูกสาวตัวเอง แล้วก็ยังจะเอาปิงมาตุ๋ย คือกงจูเฒ่าเนี่ยเป็นเฒ่าหัวงูนะคะ นั่นแหละ กงจูเฒ่าวางแผนมานาน สืบเรื่องของเซินชิงชิวสมัยยังเป็นเด็ก จนกระทั่งรู้ว่าตระกูลชิวถูกฆ่าล้างตระกูล เซินจิวหลงเหลือไว้แค่ชิวไห่ถังที่เป็นน้องของคุณชายชิว ซึ่งเซินจิวอยู่บ้านตระกูลชิวก็จริงนะคะ แก็จะได้แต่งกับชิวไห่ถัง เพราะนางหลงรักเซินจิวมาตั้งแต่ยังเด็กและหวังว่าตัวเองนั้นจะได้แต่งกับเซินจิว ชิวไห่ถังดีกับเซินจิวมาก แต่พี่ชายนางทั้งซ้อมทั้งทารุณเซินจิวทุกวัน ต่อหน้าน้องสาวสึคุณชายชิวมักจะดีกับเซินจิว หากลับหลังน้องสาวคุณชายชิวก็จะทุบตีเซินจิวนะคะ ดังนั้นสกุลชิวจึงถูกเซินจิวฆ่าล้างตระกูล เหลือเพียงแค่ชิวไห่ถัง การที่นางคิดแค้นเซินจิวนั้นก็ไม่ผิด เพราะนางไม่รู้เรื่องที่พี่ชายนางทำเอาไว้กับเซินจิว จนกระทั่งวันหนึ่ง ชิวไห่ถังมาขอความช่วยเหลือจากกงจูเทาว่าตัวเองเป็นคู่มั่นเซินชิงชิว เป็นเมียเซินชิงชิว ก็ลาปากกงจูเท่าอยู่แล้ว มีคนมาช่วยซ้ำเติมเซินชิงชิว กงจูเท่าเตรียมการมาเป็นปีนะคะ เตรียมคุกน้ำวังห้วนวากะว่าจะไม่ให้เซินชิงชิวออกมาได้เลย ก็คือขังลืมไปเลย ใครว่ากงจูเท่าดีนะคะ กงจูเท่าไม่ได้ดีตามฉากเหมือนฉากหน้าสังคมเลยนะคะ ก็คือเป็นคนที่เลวคนหนึ่งเลย แล้วบังเอิญว่ามันมีเหตุการณ์เมืองจินหลันเผ่ามารบุกใช่ไหม คนพอเมล็ดพันธุ์เข้ามาทำให้เมืองนี้ที่ทำมาค้าขายปกตินะคะ ก็ปิดตัวเองและปิดเมืองด้วย เมืองทั้งเมืองจึงมีแต่คนเหลือเพียงแค่กระดูก ส่วนคนที่เหลือก็ไม่สามารถออกจากเมืองจินหลันได้ และต้องสวมเสื้อผ้าสีดำเท่านั้น ความเสลอความมั่นหน้าของวังห้วนวา คือตัวเองมีพลังบำเพ็ญต่ำมาก อาสาออกไปช่วยเหมือนไปเป็นภาระ เอาชีวิตไปทิ้ง วัดเจ้าหัวก็ไปค่ะ เลยเขียนจดหมายส่งมาให้ชางฉงซาน ให้ส่งคนไปช่วย ชางฉงซานก็ส่งเซินชิงชิว มู่ชิงฟาง พี่หลิวชิงเกอไป โดยการพายเรือทวนน้ำเข้าเมือง พี่หลิวเก่งนะ อันนี้ก็คือชมนะคะ เป็นผู้ชายพายเรือให้เซินชิงชิวนั่ง กงจูเท่าตอนแรกนะคะ คิดจะให้น้องปิงออกงานคู่กับตัวเอง คือกะจะเปิดตัวเลยว่า แม้ว่าน้องปิงจะไม่รับตัวเองเป็นอาจารย์ แต่จะพาน้องออกงานเป็นการประกาศตัวไปเลยว่า น้องปิงเป็นศิษย์ของตัวเอง ถ้าใครคิดไม่ออก ให้นึกถึงคนสองคนมีอะไรกัน แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ ผู้ชายไม่ยอมจดผู้หญิงก็เลยพาออกงาน เหมือนเปิดตัวว่าเนี่ย สามีฉันไม่จดทะเบียน แต่คนรู้กันหมดอะว่า ผู้ชายคนนี้เป็นสามีของผู้หญิงคนนี้ อันนี้ก็แค่เปรียบเทียบนะคะ ที่จริงแล้วอ่ะก็คือกงจูเทาเนี่ยอยากประกาศตัวน้องปิงว่าน้องปิงเป็นศิษย์ตัวเอง แม้ว่าน้องจะไม่ยอมกราบกงจูเท่าเป็นอาจารย์ก็เถอะ ซึ่งปิงไม่ยอมออกจากวังห้วนวาไปไหนเลยตลอด1ปีนะคะ ตอนแรกที่เมืองจินหลันเนี่ยน้องก็ไม่อยากออกไปหรอก แต่พอรู้ว่าเซินชิงชิวไปด้วย น้องก็เลยพาศิษย์วังห้วนวาบรรดาศิษย์วังห้วนวาไปด้วย แต่ศิษย์วังห้วนวาเนี่ยล้วนแล้วแต่เกลียดเซินชิงชิว คนที่มากับน้องปิงก็คือนางฉินหวานเหยียนั่นแหละ มาแต่คนไร้ประโยชน์เป็นภาระมากน่าตบซะมากกว่า ผู้นำศิษย์มาครั้งนี้ก็คือน้องปิงใช่ไหม การที่น้องได้พบกับเซินชิงชิว น้องก็ยังเคารพเหมือนเดิม แถมยังแทนตัวเองว่าศิษย์ซึ่งนัดให้ทุกคนลองมองในมุมของน้องปิงนะ เพราะนิยายเรื่องนี้แม่โมเขียนในมุมของเซินชิงชิวมากกว่า น้องปิงเห็นเซินชิงชิวสนิทกับกงอีเซียวน้องก็หึงมากนะ หึง แต่ก็รักษาเอาการนางชินหวานเยะว่านี่ศิษย์ที่ศิษย์พี่ล้วนติดเชื้อผู้อาวุโสเซินคงดีใจสินะ ดูคำพูดมันนะ มันเป็นบ้าอะไรจิกเก่งเหมือนไก่น่าตบมาก ยิ่งพิมพ์มายิ่งของขึ้นจริงนะ ช่วงดึกปิงก็ไปหาเซินชิงชิวใช่ไหม น้องก็อยากมาหาแหละ แต่เซินชิงชิวหนีไม่ยอมคุยด้วย คือตั้งแต่มาที่เมืองจินหลัน เซินชิงชิวเองก็ติดเชื้อ ปิงก็เลยรักษาให้ แถมน้องยังจับกระบี่ของเซินชิงชิว แล้วบังคับกรอกเลือดเลยนะคะ หนีดีนักก็ดื่มเลือดติดตั้ง GPS ไปเลย หนีไปไหนก็ตามเจอว่างั้น แต่การที่ปิงรักเซินชิงชิวมากนะคะ รักษาการติดเชื้อจากการถูกคนเพาะเมล็ดพันธุ์ของเผ่ามารสัมผัส มันไม่ได้เป็นผลดีกับเซินชิงชิวเลย พอหลังจากเสร็จงานที่เมืองจินหลัน ปิงเองก็ติดเชื้อนะคะ แต่ว่าจากการที่ช่วยชินหวันเหยียนางตัวดีนี่อีกแล้ว ปิงไม่รักษาตัวเองนะ ทั้งๆที่ตัวเองก็หายเองได้ ก็ยังกินยาของมู่ชิงฟาง เพื่อที่จะไม่ให้ใครจับได้ ว่าตัวเองเป็นเผ่ามาร การที่ปิงรักษาเซินชิงชิวเลยถูกนางชินหวันเหยียกับกงจูเท่า ได้โอกาสใส่ร้ายเซินชิงชิวว่ารวมมือกับภพมารทำให้เมืองจินหลันเสียหาย และคนตายเยอะมาก แล้วกงจูเท่าเตรียมการมาแล้วเอาชิวไหถังมาด้วย โดยการใส่ร้ายเซินชิงชิวว่าทิ้งเมียอีกต่างหาก รวมมือกับภพมารอีกเรื่อง ตอนน้องปิงนะคะ ได้ยินว่าชิวไหถังเนี่ยเป็นเมียของเซินชิงชิวน้องก็คิ้วกระตุกเลยนะคะ อึ้งมากอะน้อง สุดท้ายเซินชิงชิวกลัวเย่ชิงหยวนเดือดร้อน ก็เลยเต็มใจเข้าไปอยู่ในคุกน้ำวังห้วนวา ซึ่งทุกคนมองปิงหมดนะคะ แล้วกงจู่เท่าจัดการเซินชิงชิวแล้ว ยืนภูมิใจว่าซือจุนของน้องเข้าคุกไปแล้ว น้องก็ต้องกราบตัวเองเป็นอาจารย์แน่นอน แล้วเวลามองน้องปิงนะ ภูมิใจมาก ยืนเคียงข้างน้องอีก ประมาณว่าประกาศตัวว่าน้องเป็นศิษย์ตัวเอง คือภูมิใจมากจ้า และที่น่าตบที่สุดก็คือนางชินหวันเหยียพูดกับชิวไหถังว่า สามสำนักใหญ่จะไต่สวนเขาให้เจ้าเอง นางไม่นับชางชงซานเข้าไปด้วย นัดถามนะคะว่ามันข้ามหน้าข้ามตาไม่ให้เกียรติไปไหน นัดว่าคนที่มันควรถูกลงโทษหนักๆจากปิงเนี่ยมันควรจะเป็นนางมากกว่า ตอนที่เซินชิงชิวเข้าคุกนางวังหัวนวากงจูน้อยก็แซ่ไล่ฟาดนะ แล้วปิงก็ตามมา คือกงจูน้อยหลงรักปิง เลยกะจะมาจัดการเซินชิงชิว ปิงมาปิงไม่ยอม แถมด่าและไล่นางออกไปด้วยไม่ไว้หน้าเลย ซึ่งนางบอกว่านางขอป้ายผ่านทาง มาจากพ่อนาง มาไต่สวนเขา ไต่สวนเขา ไต่สวนอะไร เห็นแต่ทำหน้าเจ็บปวด เรียกน้องปิงว่าลั่วเกอเกอไต่สวนอะไรนะก็ไม่เห็นว่ากงจู่น้อยเนี่ยจะไต่สวนอะไรเซินชิงชิวเลย เดินมาก็เอาแส้ฟาดเลยมันไต่สวนยังไง นัดว่าน้องนางเนี่ย skill อ้อยผู้ยังด้อยกว่านางชินหวานเหยียเยอะเลยนะคะ ใช้มันยาไม่เป็น เอาแต่ใช้กำลัง ปิงเข้ามาก็มาคุยนั่นแหละ มาทรมานเมียเล่น เขาก็มาหาก็อยากมาคุยแต่เซินชิงชิวไม่คุย นัดว่าฉากคุกน้ำปิงควรมี love scene กับเซินชิงชิวหน่อยนะ ไม่สะใจคนอ่านเลย จากนั้นแผนการเปลี่ยนร่างโดยการใช้จักจั่นทองลอบฆ่าก็มาถึง กงอีเซียวช่วยเซินชิงชิวออกจากคุกน้ำวังฮ่วนวา สุดท้ายปิงก็ตามมานะ ที่จริงก่อนมาน้องก็สร้างฝันมาเจรจาก่อนว่าถ้ากลับมาอะไรก็คุยกันได้ นัดอยากถามน้องนะคะ กลับไปแล้วจะช่วยอะไรเซินชิงชิวได้ ตัวเองไม่ใช่ผู้ครองวังฮ่วนวาไม่ได้ปกครองแล้วจะช่วยอะไรได้ ณ ตอนที่อยู่เมืองจินหลันน้องก็ไม่ได้ยินดียินร้ายนะคะว่าเซินชิงชิวจะอยู่ในคุกน้ำวังฮ่วนวากะว่าให้เขามาอยู่ข้างกายตัวเองเป็นชายได้ก็คิดตื้นไปนะคะ ดังนั้นที่เมืองฮาวายเซินชิงชิวจึงระเบิดพลังปราณทิพย์ร่างล่วงลงมาจากหอคอยซึ่งปิงก็รีบลงมารับนะคะ จะมาบอกว่าตัวเองไม่มีส่วนในการฆ่าตัวตายครั้งนี้ของเซินชิงชิวมันก็ไม่ใช่ เพราะปิงมีส่วนบีบเช่นกัน แต่การที่น้องสร้างฝันมาเจรจาให้กลับไป เจรจาอะไรกันก็ย่อมคุยกันได้ น้องคิดน้อยไปหน่อย ด้วยเพราะน้องอายุน้อย อายุเพิ่ง 20 ปี เหมือนโดนทิ้ง เลยพยายามให้เซินชิงชิวมาอยู่ข้างกาย การที่ตัวน้องยังไม่ได้ครองวังฮั่วดวา ก็ไม่มีทางที่น้องจะสามารถครอบครองเซินชิงชิวได้ แม้จะครองวังฮั่วนาวาได้ และเป็นที่หนึ่งในสำนักเซียน น้องก็ยังครองไม่ได้ น้องจึงต้องครองทั้งสามภพ จึงจะได้ครองเซินชิงชิว เมื่อเซินชิงชิวตาย น้องเลยเอาร่างเซินชิงชิวกลับมาด้วย กลับมาวังฮั่วนาวา ถ้าเรามาวิเคราะห์จากการที่เซินชิงชิวตาย หลังจากนั้นตัวกงจู่เท่าก็คงจะสบายใจแล้วว่า ปิงจะกราบตัวเองเป็นอาจารย์แล้วแต่งกับกงจู่น้อยพ่วงด้วยมากิ๊กตัวเอง ซึ่งก่อนหน้าที่เมืองฮาวายเยียนะคะ ตอนที่เซินชิงชิวหนีออกจากวังฮั่วนาวาได้นะคะ กงจู่เท่าประกาศจับเซินชิงชิวด้วยค่าหัวที่สูงมากทำให้ซิวซื่อสำนักเซียนต่างๆ มาล่าเซินชิงชิวเพื่อเอารางวัลนั้นมา นั่นก็ทำให้เซินชิงชิวลำบาก ก็เป็นอีกคดีหนึ่งที่กงจู่เท่าทำนะคะ ปิงหอบร่างเซินชิงชิวกลับมาด้วย คิดว่ากงจู่เท่าจะโมโห และมีการเจรจาส่วนตัวกับปิงอยู่แล้วว่า ให้เอาร่างเซินชิงชิวไปทิ้งซะ หรือมีความพยายามจะทำลายร่างเซินชิงชิว จากนั้นให้แต่งกับกงจู่น้อย หรือมีการใช้สายตาลวนลามน้อง แล้วน้องไม่ใช่คนโง่ ไม่ได้หูตาบอด ไม่รู้ทันคนอื่นว่ากงจู่เท่าทำอะไรไว้ หรือใครเป็นคนติดป้ายล่าค่าหัวของเซินชิงชิวก็เป็นกงจู่เท่านั่นแหละค่ะค่าหัวสูงลิบทำให้เซินชิงชิวลำบากแล้วน้องคิดน้อยไปหน่อยก็เลยออกมาสภาพนี้เซินชิงชิวตาย ซึ่งในนิยาย7วันหลังจากที่เกิดเรื่องนะคะปิงไปชิงตัวมู่ชิงฟางมารักษาเซินชิงชิวแต่รักษาไม่ได้เลยมู่ชิงฟางก็เลยโดนขังพี่หลิวก็เลยต้องมาชิงตัวไปดังนั้นหลังจากที่เซินชิงชิวตาย7วันนี้กงจู่เท่าถูกจัดการตัดแขนตัดขาเรียบร้อยซึ่งการตัดแขนตัดขานัดว่าที่บอกว่าปิงมีเมตตาไม่เหลือเค้าโครงเดิมของกงจู่เท่ามีผู้มีสง่าราศีในอดีตเหลือเพียงแค่ตาแก่โรคจิตอย่ามองน้องปิงเต็มไปด้วยความต้องการทางเพศราคะบังตาซึ่งคนที่ทำกับเซินชิงชิวใส่ร้ายเซินชิงชิวทำให้เซินชิงชิวลำบากล้วนถูกปิงจัดการเรียบร้อยแล้วขึ้นครองวังฮ่วนวาในขณะเดียวกันก็ถ่ายปราณเซียนให้ร่างเซินชิงชิวทุกวันไม่ขาดรวมแล้ว5ปีซึ่งหลังจากที่เซินชิงชิวกลับมานะคะมีโอกาสได้พบกับกงจู่เทาและชิวไห่ถังที่ถูกน้องปิงจัดการก่อนหน้าแต่ละคนได้รับความอัปยศอดสูมาแล้วทั้งนั้นชิวไห่ถังโดนจัดการนะคะนางก็ถูกเอาไปขังที่ภพมารนะคะขังที่ถ้ำของชาหัวหลิงแหละขังเขาเรียกว่าอะไรนะขังในกรงทีนี้ตอนที่ปิงถล่มสุสานศักดิ์สิทธิ์ของเผ่ามารเพื่อช่วยเซินชิงชิวสองคนนั้นก็ตามมานะคะเพราะชิวไหถังมั่นใจว่าเซินชิงชิวไม่ได้ตายเลยร่วมมือกับกงจู่เท่าอีกครั้งคราวนี้เลยตามปิงมาทั้งสองคนสุดท้ายแก้แค้นไม่สำเร็จกงจู่เท่าตายอนาถในสุสานศักดิ์สิทธิ์ของเผ่ามารส่วนชิวไหถังที่จริงนางเห็นแววตาที่กงจู่เท่ามองน้องปิงนางก็ขยะแขยงนะและทำไมปิงจะไม่รังเกียจแล้วตัดแขนตัดขาซะล่ะตอนที่ชิวไหถังสลบนางถูกมารฝันทำให้เห็นความทรงจำของเซินจิวนางได้เห็นพี่ชายตัวเองทารุณเซินจิวซึ่งมันแตกต่างจากที่นางรับรู้ พี่ชายนางดีกับเซินจิวที่แท้ลอบทารุณเซินจิวลับหลังนางชิวไหถังร้องไห้นางรับไม่ได้แล้ววิ่งกลับเข้าไปในสุสานศักดิ์สิทธิ์ของเผ่ามารตายอนาถเหมือนกันนะคะชิวไหถังนางก็เป็นเหยื่อเช่นกันเซินจิวก็เป็นเหยื่อเช่นกันแต่ไอคนที่สารเลวที่สุดในเรื่องเลยก็คือกงจู่เท่านะคะดังนั้นการตายของกงจู่เท่าและก่อนตาย5ปีได้รับความทรมานอย่างแสนสาหัสตลอดระยะเวลาการตายของเซินชิงชิวนับได้ว่าได้รับกรรมอย่างถึงที่สุดแล้วนี่ก็คือความสัมพันธ์ความรู้สึกของกงจู่เท่าที่มีให้น้องปิงคืออยากได้น้องเลยคิดกำจัดเซินชิงชิวเหมือนที่ทำกับเทียนหลางจินและแม่น้องปิงแต่น้องปิงไม่ใช่คนจิตใจดีหรือมีนิสัยแบบพ่อตัวเอง ที่เรียกว่าน้องว่าปิงเมย แต่น้องก็ดีเฉพาะอยู่กับเซินชิงชิว น้องคือมีนิสัยปิงเกอ ตอนเซินชิงชิวไม่อยู่ การที่กงจู่เฒ่าถูกตัดแขนตัดขา เพราะใส่ร้ายเซินชิงชิว พยายามบีบบังคับกำจัดเซินชิงชิว การที่ปิงเอาเซินชิงชิวมาวังฮ่วนาวา ก็ถือว่าสิ้นสุดแล้ว ไม่ต้องเดาก็รู้ว่ากงจู่เฒ่าดีใจขนาดไหน ตอนเซินชิงชิวตาย เพราะตัวเองก็ประกาศออกสื่อชัดเจนตั้งแต่อยู่เมืองจินหลันแล้วว่า น้องคือศิษย์ของตัวเองอย่างเป็นทางการ ยิ่งเซินชิงชิวตาย ปิงก็ยิ่งไม่ยอม เลยจัดการกงจู่เฒ่าตัดแขนตัดขา อยู่มิสู้ตาย ประกาศสู่โลกภายนอกว่ากงจู่เฒ่าเร้นกาย ไม่สนโลกภายนอก ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ว่าคนชอบออกงานสังคมหรูหราจะหายไปเลย ซึ่งหลังจากที่จัดการกงจู่เฒ่า ปิงก็ครองภพมารแดนเหนือ และวังฮ่วนาวา กงจู่น้อยถูกกักบริเวณ ส่วนชินวานเหยียมีสถานะเป็นแม่นม ไม่มีอำนาจใดๆ ที่คอยอ้อยปิง แต่ผู้ไม่สน ยังไงก็ควรหยุมหัวมาตกสักที มันก็คงไม่จบนะคะ ของขึ้นเพราะชินหวานเหยียจริงๆ นัทก็พูดจบแล้วเนาะ ถ้าใครอยากจะอ่านนิยายนะคะ ตอนนี้ก็พอหาซื้อได้เนาะ ส่วนอนิเมะก็ดูได้ทางช่อง VTV นะคะ ใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Tiada yang kurasa mencinta.